คนเกิดวันที่ 9 19 29 มีอารมณ์แบบเด็กๆครับนะหงุดหงิดงี่เง่านะชอบพูดจาภาษาต่างดาวนะคือคุณจะมีภาษาส่วนตัวของเขาอะตะมุตะมิน่ะเป็นภาษาของเขาอะซึ่งเราไม่เข้าใจเข้าใจยังนะบทจะน่ารักก็น่ารักไปเลยนะครับบทจะดื้อก็ดื้อสุดๆนะไม่ฟังเหตุผลใครนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับทำคุณคนไม่ขึ้นมักโดนหักหลังเป็นคนสองบุคลิก จริงไหมคนเกิดวันที่ 9 19 และ 29 บอกมาหน่อยบอกลุงแจ็คมาหน่อยนะครับพิเศษนิดนึงนะครับเขาบอกว่าถ้าหากมีเลข 9 กับเลข 5 อยู่ในทะเบียนบ้านนะ เลข 9 กับเลข 5 ถ้ามีอยู่ในทะเบียนบ้านบ้านหลังนั้นนะครับจะต้องไปเกี่ยวพันนะครับหรือมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำแท้งเคยแท้งลูกหรือเกี่ยวข้องมีไปมีส่วนร่วมกับการทำแท้งสักอย่างหนึ่งนะหรือเป็นบ้านที่เลี้ยงกุมารทองเลี้ยงลักยมเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับหากเซ่นไหว้ดีก็จะมีโชคลาภถ้าไม่เซ่นไหว้นะครับชีวิตก็จะวุ่นวาย